สวัสดีค่ะทำอะไรกันจ้าแต่เช้าเลย
หั่นหมูสามชั้น
อืม
วันนี้จะผัดแบบโคราชอ่ะผัดใส่กระเทียมใส่พริกผง
จ้ะ จ้ะ
ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอม
อืม หมูเบาๆวันนี้กี่กิโลคะคุณแม่
มันจะ เออโอ้ยวิ่งซื้อหมูสะทรายเลยลูกนี้ไปแมคโครทีเดียวก็จบละ
จ้ะ
ไปท่าอิฐได้มา7 โล แล้วก็ โลตัสเล็กได้มา จะเป็นเนื้อแดงผสมผสมกันไป
ปนๆกันไปนะจะประมาณเกือบ20เนาะคุณแม่
น่าจะเกินน่าจะนั่นแหละใกล้ๆอ่ะ แล้วก็ได้ลดตรงนี้อีก ประมาณ5-6 โล เกือบ20 โล พัดเอาไปเราก็ทำน้ำพริกปลาป่นไป
จ้ะ
แบ่งน้องๆ
เรามาดูกันนะคะทุกคน
เป็นสามชั้นปนสันคอปนเนื้อแดง
จ้ะ
พัดรวมๆกันไป ป้าแกหั่นนี่ให้หนาจริงๆว่ะ แกหั่นชิ้นหมูหนามาก ป้า240
<laughs> ต้นหอมหั่นเลยค่ะ
หั่นเลยหั่นทอด
มาจ้ามาจ้ามาจ้า พร้อมแล้วจ้า พระ
โอ้
ไหวไหมคุณแม่ต้องค่อยๆหยิบ
ต้องมือหยิบ ติดตามเนื้อว่าจะพัดแบบไหน
จ้า
<laughs> ไม่จะบอกว่าไงแต่ว่าพัดแบบฉันชอบกินฉันทำกินน่ะ
จ้าจ้า
เป็นหมูสามชั้น ผสมสันคอนิดหน่อย เพราะว่าสามชั้นมันน้อย มันน้อย20 โล
วันนี้ทำกระทะเล็กเกินว่ะ
เดี๋ยวพอมันเจียว น้ำมันมันหดมันก็นิดเดียวมันเยอะ อาจจะไม่ได้เหลืองมากเลยวันนี้ เพราะว่ากระทะมันใหญ่
จ้า
แป๊บหนึ่ง
อันนี้รวนให้น้ำมันมัน
รวนให้มัน แห้งนิดนึง
จ้ะ
ใช่ไหม
ใช้สามชั้น ผัดพริกป่นนะคะ
ก็นั่นแหละให้จะทำแบบ
อืม พอสามชั้นโดนความร้อนนิดเดียวหอม
โอเคงั้น ถ้าเรา